สวัสดีครับ นี่คือ One Minute with moomall ทุกท่านอาจจะเคยพบปัญหาที่เวลาคุณปิดแอปพลิเคชัน moomall ของเราไปแล้ว ถ้าต้องการจะเข้าใหม่นั้น คุณจะต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อล็อกอินใหม่ แต่ตอนนี้ครับแอปพลิเคชันของเราได้ทำการอัปเดตให้ผู้ใช้งานนั้น สามารถล็อกอินผ่านไลน์ได้แล้วครับ โดยขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับ เข้าไปในแอปพลิเคชัน moomall กดไปที่บัญชี จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้คุณล็อกอินผ่านไลน์หลังจากนั้นคุณกดไปที่ไลน์ครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้คุณกด Allow ก็จะมาเข้าสู่หน้าต่างยืนยันอีกที ว่าคุณต้องการล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันผ่านไลน์ไหม คุณกดโอเคครับ หลังจากนั้นคุณกรอกเบอร์โทรศัพท์และรอรับรหัส OTP เพื่อความปลอดภัย ระบบก็จะพาคุณเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันที่ล็อกอินเป็นรหัสของท่านเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ครับ การเข้าใช้แอปพลิเคชัน moomall ของท่านก็จะสะดวกรวดเร็วกว่าเดิมแน่นอนครับ
วิธีการเข้าล็อกอินของ moomall ตัวใหม่นะคะ ผ่านไลน์เนาะเราก็จะมีตัวนี้ผ่านไลน์ปุ๊บ เราก็ใส่ไลน์ลงไป แล้วก็อนุญาต แล้วก็ผูก8ลัคกี้ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ 0804407866 นี่ค่ะ เราขอรับ OTP โอเค 239442 239442 โอเคเนี่ยค่ะผูกสำเร็จแล้วนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ เวลาเราใช้งานต่อไปเนาะลองดูถ้าล็อกอินอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะคะ ไปก่อน แล้วก็ผ่านไลน์เลย อนุญาตปึ๊บ เห็นไหมมันก็เข้ามาสู่ระบบเลยเราไม่ต้องใส่รหัส OTP อีกครั้งแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ